สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย กล้วยจ้า 1 หวี น้ำตาลทราย น้ำตาลบักพร้าว เกลือ ใบเตย ใส่เพื่อความหอมจ้า หัวกะทิ 1 ถ้วย หางกะทิ 1 ถ้วยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดกล้วยออกเป็นลูกๆ จ้า ตัดกล้วยออกจากหวีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายอ้อยจะเอากล้วยไปล้างก่อนจ้า เสร็จแล้วก็จะเอาไปต้ม ยายอ้อยก็ล้างกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอามาเรียงใส่หม้อ เอากล้วยเรียงใส่หม้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำใส่ให้ท่วมกล้วยจ้า เสร็จแล้วก็เอาหม้อกล้วยเราไปต้มเลยจ้า ยายอ้อยจะต้ม 7 นาทีจ้า หม้อต้มกล้วยเราก็ต้มครบเวลาแล้ว ยกลงจากเตาเลย เสร็จแล้วก็ตักกล้วยออกมาแช่น้ำเย็นไว้จ้า เราก็จะพักไว้ให้กล้วยเย็นก่อนจ้า เราพักกล้วยไว้ กล้วยเราก็เย็นแล้วจ้า เสร็จแล้วก็มาแกะเปลือก เราก็จะมาตัดกล้วยแบ่งครึ่ง ลูกหนึ่งก็จะได้เป็นสี่ชิ้นจ้า เราก็ตัดแบ่งกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมบวดกันเลยจ้า ใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยหางกะทิจ้า เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลบักพร้าวจ้า ใส่เกลือจ้า ใส่ใบเตยจ้า เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายจ้า น้ำตาลละลายแล้ว ยายอ้อยจะต้มให้น้ำกะทิเดือดจักหน่อยจ้า น้ำกะทิเฮาเดือดแล้ว เสร็จแล้วเอากล้วยลงใส่เลยจ้า หลังจากเฮาใส่กล้วยลงไปแล้ว ยายอ้อยก็จะต้มให้น้ำกะทิเดือดอีกจักหน่อยจ้า เพื่อว่าให้น้ำกะทิซึมเข้าในกล้วยของเฮาจ้า น้ำกะทิก็เดือดแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กล้วยบวชชี ยกลงจากเตาเลย กล้วยบวชชีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาตักใส่ถ้วยกินกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาชิมรสชาติกล้วยบวชชีเบิ่งจ้า รสชาติกล้วยเหนียวหนึบดีจ้า กล้วยก็บ่ฝาด น้ำกะทิก็หวานกำลังดี แซ่บจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กล้วยบวชชี ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม